จงไปรับเสด็จนะคะ ในหลวงเรามาเปิดประตูชัย มังกรนะคะเจ็ดสิบสองปี นะคะที่ผ่านมารู้สึกจะเดือน เดือนมีนาใช่ป่ะแล้วเดือนกุมภาที่ผ่านมากุมภานะคะ ได้มี มอบ ประตูชัยให้เจ๊จวงแล้วก็มีเช่าเพิ่มเจ๊จวงจะมาจับให้ใน วันนี้ที่ทุกคนมาร่วมบุญนะคะของแปะกงเราเดี๋ยวจะจับหนึ่งรางวัล ให้กับผู้โชคดีนะคะใครจะเป็นผู้โชคดีหาซื้อไม่มีแล้วก็ไม่มีแล้วตอนนี้เราได้ไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะเป็นประตูชัยมังกรนะคะของในหลวงเราปีนี้ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะมือถืออยู่ไหนคะ ช่วยเอามือถือมาหน่อยสามเครื่อง แล้วก็ตอนนี้ ได้ได้ ตอนนี้นะคะ ช่วยกันเช่าถัง ผลไม้หนึ่งถังนะคะของทางโรงเจ ทำบุญให้กับแปะกงเรานะคะ ชุดละ หนึ่งพัน บาทลอตเตอรี่สองใบ นะคะช่วยกันคนละหนึ่งชุด มีอยู่ทั้งหมด สิบกว่ายี่สิบชุด ช่วยกันหน่อย นะคะชุดละ หนึ่งพัน บาทมีลอตเตอรี่สองใบ โอเคไหมช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยทำบุญให้โรงเจนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก็อยากให้มาร่วมบุญกันหน่อยนะคะเช่าไปไหว้เจ้าพรุ่งนี้ชิวอีก นะคะพรุ่งนี้ซีกวยชิวอีกนะคะอ่าเฮียเก้ามาแล้วอ่าเฮียเก้ามาแล้วหนึ่งชุดเอาถุงใส่นะคะ อ่า อ่าหนึ่งพันใส่ถุงไว้อ่า ไม่รวมกับบัตรนะลอตเตอรี่มายังเฮียเคียงแบลเออเฮียเคียงหน่อยอ่ะเฮียเก้าเดี๋ยวเดินไปให้ที่โต๊ะนะ อ่าใครร่วมหน่อยร่วมหน่อย ชุดละหนึ่งพันบาทร่วมบุญกันทำบุญให้โรงเจนะคะ ช่วยกันช่วยกันชุดละหนึ่งพันบาท อ่าชุดละหนึ่งพันบาทนะคะเดี๋ยวเอาลอตเตอรี่ไปให้นะคะ อ่า อาอานนท์ไปบอกเฮียเคียงขอลอตเตอรี่หน่อย อ่ะโอเคอ่ะคนละหนึ่งชุดนะคะโอ้ขอบคุณมากครับโอเค
ครับก็กราบขอบพระคุณเฮียเก้านะฮะที่มาจากดำเนิน
โอ้เดี๋ยวมีลอตเตอรี่นะเดี๋ยว อ่ะ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับ
อ่าได้ค่ะอ่า
เดี๋ยวลอตเตอรี่ไปให้นะฮะ
อันนี้อันนี้
โง่กล้วยโง่หกหลิมมึง
อ่าถูกต้องถูกต้องอ่าข้างหลังเอาไปอ่าให้ตังค์แล้ว อ่าข้างหน้า
มีลอตเตอรี่หนึ่งคู่ใหญ่นะฮะสิบสองล้านนะครับ
อ่าอาเจ๊เอาสองชุดอ่ะโอ้
ลอตเตอรี่หนึ่งคู่ใหญ่สิบสองล้านนะฮะ
เจ๊หมวยด้วยนะ
ขอเชิญเลยครับ
อ่าโอเค
เดี๋ยวจะมีลอตเตอรี่ไปนะครับ
เดี๋ยวมีเอาลอตเตอรี่ไปให้นะคะใครที่ซื้อยกมือไว้
เดี๋ยวลอตเตอรี่ไปให้ครับ
เดี๋ยวไปมอบให้นะคะใจเย็นก่อนอาซ่าสองชุดอ๋อ
ขอเชิญเลยนะฮะชุดละหนึ่งพันบาท
ทำบุญให้กับโรงเจนะคะทำบุญให้กับโรงเจ
ถวายไซทีอุโจแล้วก็
อ่านะคะอาเจจู
องค์เจ้าพ่อแปะกง
โอเคสองชุดนะคะเจจู
ขอบคุณมากนะฮะผู้ใหญ่ใจดี
อ่าใครที่ซื้อเดี๋ยวยกมือนะลอตเตอรี่จะไปให้นะคะ
เดี๋ยวลอตเตอรี่ตามไปนะฮะเฮียเคียงเดี๋ยวกำลังเอาลอตเตอรี่มาให้นะครับ
อ่า ใครที่ช่วยอ่ารางวัลหน่อยเรามีไม่กี่ชุดเหลือประมาณสิบกว่าชุด
เหลืออีกสิบกว่าชุดเท่านั้นครับ
อ่าช่วยกันช่วยกันโอ้โหจะคิดออกมาทั้งหมดกี่ชุด ห้าชุด
ห้าชุดครับห้าชุด
รับเลยอาปิ๋ว
ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
ขอบคุณมากกันนะคะขอบคุณมาก อ่ะน้องน้อง
ยิ่งทำยิ่งได้
น้องเอาลอตเตอรี่ไปแจก อ่าไม่ไม่น้องต้องถามใครเอาไปแล้วนะ
เมื่อกี้ไปแล้วสิบกว่าชุดครับพี่นก
อ่าเจ๊คิมห้าชุด
อ่าลอตเตอรี่ตามไปเลยฮะตามไป
อ่าตามไปเลยนกเจ๊คิมห้าชุด ไม่เป็นไรถุงไม่ต้องเอาก็ได้เขาถือได้นกเอาลอตเตอรี่อ่าเดี๋ยวไปให้ทีเดียวดีกว่า
เออ
ลอตเตอรี่เดี๋ยวไปแจกทีเดียวเดี๋ยวไม่งง อ่าใครที่ได้ลอตเตอรี่มาเลยค่ะมาเลยเจ๊อามาแล้ว อ่าสี่ชุด
อาเจอาสี่ชุดนะครับ
อ่าเอาลอตเตอรี่ไปก็ได้นกใครที่มาตอนนี้ทัน รับไปเลยอ่าแล้วเดี๋ยวคนที่ยังไม่ได้ชูมือไว้นะเดี๋ยวไปให้
เหลือไม่เยอะแล้วครับเหลือไม่เยอะแล้วนะจ๊ะ
ข้างนอกนะที่เราเช่าไปมีลอตเตอรี่แล้วแต่ตรงนี้เช่าตรงนี้ไม่มีลอตเตอรี่อ่ามอบให้นะ อ่า
ด้านนอกที่เช่าไปแล้วมีลอตเตอรี่อยู่ด้านในนะฮะ หนึ่งคู่ใหญ่นะครับสิบสองล้านอยู่ด้านในแล้ว
อ่า อ่าเจ๊โกโก้กี่ชุดสองชุดอ่าให้เจ๊เกียงสองชุด
อ่าสองชุดเฮงเฮง
อ่า อโมเอาไปให้เจ๊เกียงสองชุดลอตเตอรี่สองชุด
โง่หกลิมมึงบ่วงซือยูอี
อ่ามีใครอีกมีใครอีก อีเซียม อีเซียมหนึ่งชุด
เจเซียมหนึ่งชุด เอาเจเซียมชุดใหญ่ไปแล้วอ๋อ
อ๋อได้แล้วได้ โอเคใครที่ยังไม่ได้ช่วยทำบุญหน่อยนะคะทำบุญให้กับโรงเจนะ จ้า
ถวายองค์เจ้าพ่อแปะกงนะครับ
อ่า น้องให้โทรศัพท์อยู่ไหนเอามาโชว์หน่อย แล้วก็เหรียญไอ้แล้วก็ประตูชัยนะคะ
มีเหรียญประตูชัยนะฮะ แล้วก็โทรศัพท์มือถือด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวท่านประธานนะฮะเจ๊จวงจะจับแจกเลยนะจ๊ะ และท่านใดที่ไม่รีบกลับนะฮะคืนนี้มาดูงิ้วคณะงิ้วไซ้ย่งฮงกันนะ
อ่ารีบซื้อเลยนะเอาอีกกี่ชุดพี่วิเอากี่ชุด พี่วิเอาอีกสองชุด อ่าตัวอ่ะ อ่าพี่วิอีกสองชุด
สองชุด
อ่ะหยีเจ้เอากี่ชุดหยีเจ้ ชุดหนึ่งอ่ะหยีเจ้อีกชุดหนึ่ง เดินไปให้หยีเจ้พี่วิอ่าเก็บตังค์ด้วยแล้วมอบลอตเตอรี่หน่อยน้องอ่ะหยีเจ้พี่วิ อ่าเจ๊สิริพรเพิ่มอีกเท่าไหร่สองชุด อ่าพรุ่งนี้ชิวอีกไปไหว้ที่บ้านได้เลยนะคะอ่าเจ๊สิริพรอีกสองชุด
ผลไม้ห้าอย่างนะฮะ
อ่าไปให้เจ๊
โง่หกหลิมมึง
นกเก็บตังค์อ่าไปให้พี่สิริพรสองชุดอ่าเดินไปตัวเดินไปพี่สิริพรใส่ชุดแดง อ่าโอเคเหลืออยู่สิบกว่าชุดนะคะแล้วหมดแล้วหมดแล้วช่วยกันทำบุญหน่อยอ่าเพนหนึ่งชุด อ่าเจ๊เพนหนึ่งชุดเจ๊อาเพิ่มเท่าไหร่
เจ๊หาเพิ่มอีกสองชุด
เจ๊อาเพิ่มสองชุด
เจ๊สำเล
เจ๊สำลี
คนละหนึ่งชุด
อ่า
มา
อ่าอ่าคนละหนึ่งชุด
เดี๋ยวลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ตามไป
ลอตเตอรี่ไปรับกานกนะคะลอตเตอรี่ไปรับกานกชุดละพันอ่าแม่นกหนึ่งชุด อ่าแม่นกหนึ่งชุดอ่ารับตังค์ด้วยกับเจ๊อา ไม่ไม่ให้อาปิ๋วให้อาปิ๋วนะอ่า อ่าใครอีกใครอีก เร็วๆมาด้วยร่วมบุญร่วมบุญกัน ร่วมบุญกัน เจ๊เก่งจะรู้วันเอาไหมคนละอีกหนึ่งชุด เอาไปเอาไปพรุ่งนี้ไหว้เจ้าอาจจะรู้วันกับเจ๊เข่งหนึ่งชุด
แม่แม่ลอยตัววักชัย
อ่าเจ๊เข่งอาจจะรู้วันอีกหนึ่งชุด เจ๊เย็กหนึ่งชุดหรือเปล่าเจ๊เย็ก เจ๊หัวอีกหนึ่งชุดไหมพรุ่งนี้
แม่แม่ลอย
เอาแล้วนะโอเค
ตัววักชัย
เอาอีกห้าชุดเที่ยวไปด้วยห้าชุด
อ้าวห้าชุดตามไป
อ่าเป๋วอ่าอ่าตัวไปห้าชุดแบบพี่นก
อ่าตามไปห้าชุด
อ่าห้าชุดนะ อ่าเก็บตังค์ด้วยนะคะใครที่เอาไปอ่านกเอานกห้าชุด อ่านกอยู่ที่อ่า ห้าชุด ผลไม้สดๆนะคะเพิ่งมาตอนเช้าพรุ่งนี้ชิวอีกไหว้เจ้าได้เลย ลอตเตอรี่สองใบ
แม่แม่ไล่ตัวพวกชัย บอกกับพวกชัยเนี่ยนะครับ ยกมือสูงๆจะได้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมายิกชิวอีก
น้องน้องน้องเก็บตังค์ด้วยนะ อ่า อ่าอีปันอีกชุดหนึ่ง
อีปานีหนึ่งชุด
อ่าเจ๊มักเอาไปหนึ่งชุดน้องเอาตังค์ด้วย
อาเจ๊คิมมาอีกสองชุดใช่ไหม
อ่าอีกเจ็ดชุดให้อาเจ้ขายหมู อ่าเจ็ดชุดเจ็ดชุด
เอาเจ็ดชุด เหลือไม่เยอะแล้วครับเหลือไม่เยอะแล้ว
อ่าเหลืออีกประมาณห้าชุด อ่าเร็วเร็วเร็วหมดแล้วหมดเลย เหลืออีกห้าชุดช่วยหน่อย แล้วเรามาจับฉลากกันแล้วโทรศัพท์มือถืออยู่ไหนขอดูหน่อย
แม่แม่ไล่ตัวว่าใช้
ได้แล้วยังเจ็ดชุด อาเฮียเชงซิมอีมาแล้วหนึ่งชุด อาเฮียเชงซิมอีหนึ่งชุดนก เฮียเชงซิมอีหนึ่งชุดอาเฮียมาเตรียมตัวเลยนะเดี๋ยวร้องเพลงด้วยเฮีย เฮียเชงซิมอีเดี๋ยวร้องเพลงด้วยนะ อ่าอาเจ้อ่านะขอบคุณมากนะหนึ่งชุด อ่าเฮียเชงซิมอีเดี๋ยวร้องเพลงนะ โอเคแล้วใครอีกเหลือประมาณแปดชุด อ่าเร็วเร็วเร็วหมดแล้ว หมดแล้วแล้วเราจะจับมือถือของอะไรนะน้องแม่ เสี่ยวมี่เสี่ยวมี่นะคะรุ่นใหม่นะคะเสี่ยวมี่รุ่นใหม่ สามเครื่องนะเดี๋ยวจะจับให้นะคะ อ่าทุกคนรอนะต้องอยู่นะคะแล้วต้องเป็นเจ้าของบัตรนะคะใครที่ไม่ได้ซื้อบัตรจับได้เราถือว่าสละสิทธิ์เพราะว่าไม่มีรายชื่ออยู่ในโต๊ะนะคะ แต่คนที่ซื้อแล้วไม่มา ให้คนกินฟรีข้างหลังนั้นนะกินฟรีนะคะทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจับให้เขาได้เราต้องให้เขานะคะเพราะว่าเขาซื้ออยู่ประมาณสิบโต๊ะที่ไม่ได้มานะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจับได้ของเขาก็ต้องให้นะคะพวกเรา เดี๋ยวรอคอยอ้าวเหลืออีกแปดชุดช่วยหน่อยหมดแล้วหมดเลย
ด้านหลังว่าไงยกมือหน่อย
ด้านหลังมีไหมแปดชุด ฮะ ของผมชุดหนึ่ง
ผู้ใหญ่ใจดีขอเชิญนะครับยกมือสูงสูง ยกสูงสูงได้รวยเยอะๆครับ
ยกยกมือหน่อย อ่ายกมือหน่อยจะได้ให้หมดเลยนะคะช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยพรุ่งนี้ชิวอีก ได้บุญนะคะแล้วก็กลับไปไหว้เจ้านะคะที่บ้านอ่าหนึ่งชุดไปให้พี่นกใครจ๊ะ ฮะ
แม่นกแม่นก
แม่นกอีกชุดหนึ่ง อ่าให้อาม่ามึงอาม่า อ่าเหลืออีกแปดชุด แล้วหมดแล้วนะ โอเคไหมช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
แปดชุดสุดท้ายครับ
อาเจ้อาเจ้ชื่ออะไรเจ้มาเลย
อาเจมาเจสี่ เจสี่หนึ่งชุดเดินไปเลยเดี๋ยวลอตเตอรี่ไปด้วย
น้องกับอาเจ้เขาอ่า อ่าแล้วเอาลอตเตอรี่ให้ด้วยอ่าอาเจ้อะไร อีกหนึ่งชุดอ่า อ่าเจ๊สองตาหนึ่งชุด
อีกสองวันรวยนะครับอีกสองวันรวยรางวัลที่หนึ่ง
อ่าเจ๊กนกวันอีกหนึ่งชุด อ่าอยู่ที่นกไปนกเอาลอตเตอรี่ให้นะ อ่าให้เฮียสิงคโปร์หนึ่งชุดอ่าไปเลยเฮียสิงคโปร์ อ่าเฮียสิงคโปร์หนึ่งชุดเจ๊คิมเอาให้เฮียเขาอ่า อ่าโมชุดหนึ่งโอ้โหเฮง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 รางวัลที่หนึ่งให้โม
อ่า
อ่าเจ๊หนูหนึ่งชุด
เจ๊หนูหนึ่งชุดเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้จะเอาไปลูกอันนี้
อ่า อ้าว อ้าวมาแล้วเจ๊อะไรเจ๊สำเร็จเหรออาเจ๊มาแล้ว อาเจ๊สำเร็จมาอีกหนึ่งชุดอาปิ๋วโอ้ขอบคุณมากเฮงๆนะเจ๊นะ อ่าโอ้น่ารัก อ่าด้วยกันด้วยกันอ่า
ขอบคุณมากนะเจซัมเลแฟนคลับ
อ่า
เอฟ ซี ไซ้ย่งฮง
จ้าโอ้โหน่ารักจริงๆ
ตอนนี้เหลือสี่ถังครับเหลือสี่ถัง โง่หกลิงมึงบวงเซยูอีเอาตามเจ๊อาไปอีกอ่าเจ๊คิม
อ่าเจ๊คิมอ่าเจ๊คิม
ตามน้องนกไปอีกหนึ่งไปตามไปเลย
อ่าหมดแล้วสี่ชุดแล้วหมดแล้วสี่ชุด
เจ๊
อ่ะเจ๊อ๋อ อ่าเร็วเร็วเร็วอ่านกของใคร ฮะ อ่าข้างหลังนะ
เหลืออีกสองถัง
อ่าหมดแล้วเหลือสองชุดหมดแล้ว
เหลือสองถังสุดท้ายครับ สองถังสุดท้ายยกมือเลยฮะ แม่แม่ไล่ตัวพวกชัย
สอง อ่า สองชุดสุดท้าย ของใครอ๋ออาเจ้ข้างนั้นอาเฮียอะไรอ่ะอาเจ้นั่นเดินไปเลยปิ๋วยกมืออยู่ อ่ะเหลือเสือยกไปเออนั่นนะเจ๊เขายกมือใส่แว่น อ่าเจ๊คิมข้างหลังอ่ะเจ๊เขาเอาด้วยบอกอาปิ๋วหน่อยข้างหลังอาเจ๊อ่า หนึ่งชุดหมดแล้วนะหมดแล้วเหลือหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ขอบคุณมากเลยค่ะ
เอาตบมือให้ตัวเองหน่อย
ตบมือหน่อย หมดแล้วห้าสิบชุดนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยทำบุญให้กับโรงเจนะคะ เฮงเฮงเฮงเราจะมาจับสามรางวัลเลยนะคะ รอคอยต้องอยู่นะคะถึงจะมารับได้ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราจะจับรางวัลเลยนะคะให้เฮียเชงชิมอี้ร้องหนึ่งเพลงก่อนไอเฮียเขารอนานละ เฮียเชงชิมอี้อยู่ไหนร้องหน่อย